สวัสดีค่ะเพื่อนๆ รัศมีแฮนด์เมดนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็น อี พี ที่สามนะคะ เราจะมาทำการเพิ่มดอกนะคะ หลังจากที่เราได้โซ่สามแล้วนะคะ เราทำ F ลงไปสองหลักค่ะ ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของเรานะคะ เราจะเพิ่มดอกตรงจุดนี้นะคะ สองจุดนี้นะคะ ตามด้วยโซ่สี่ค่ะ พันหัวเข็มค่ะ แล้วก็ล้วงลงไป ดึงขึ้นมา ปลดไว้หนึ่งค่ะ พันหัวเข็มอีกค่ะ ล้วงลงไป ดึงขึ้นมาปลดหนึ่งค่ะ ค้างไว้นะคะ ค้างไว้แล้วเรามา พันหัวเข็มลงในโซ่ โซ่ที่ที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะ พันหัวเข็มล้วงลงไปดึงขึ้นมา ปลดหนึ่งครั้ง ค้างไว้นะคะ ปลดหนึ่งครั้ง ปลดหนึ่งครั้งค่ะ เราค้างไว้ค่ะ เราทำเหมือน เหมือน เหมือนรอบแรกนะคะ พันหัวเข็มข้ามมาฝั่งนี้ค่ะ ปลดหนึ่ง พันหัวเข็มแล้วก็ปลดอีกหนึ่ง พันหัวเข็มแล้วก็ ปลดอีกหนึ่ง ค้างไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราดึงรวบมาเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เราล็อกไหมค่ะ แบบนี้ค่ะ ตามด้วยโซ่สาม ถ้านับตรงที่เราล็อกไหมก็จะเป็นโซ่สี่นะคะ สาม สี่ค่ะ พันหัวเข็มล้วงลงไปตรงกลางเกสรนี่นะคะ ปลดหนึ่งครั้ง พันหัวเข็ม ปลดอีกหนึ่งครั้ง แล้วทีนี้รวบหมดเลยค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ พันหัวเข็มทำเอฟลงไป แบบนี้ค่ะ ข้ามด้วยโซ่สาม ทำ วี นั่นเองนะคะเพื่อนๆ ได้แล้วค่ะ เราได้จุดเพิ่มหนึ่งดอกนะคะ โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำเหมือนเดิมนะคะ พันหัวเข็ม ล้วงลงไปตรงนี้ค่ะ ดึงขึ้นมาปลดหนึ่งครั้ง ดึงขึ้นมาปลดหนึ่งครั้ง คราวนี้ค้างไว้นะคะ แล้วมาลงตรงนี้ค่ะ โซ่ ที่สามนะคะ พันหัวเข็ม ดึงขึ้นมาปลดหนึ่งค้างไว้ พันหัวเข็ม ดึงขึ้นมาปลดหนึ่งค้างไว้ ค้างไว้แบบนี้นะคะ เราจะทำอีกค่ะ พันหัวเข็มดึงขึ้นมาปลดหนึ่งค้างไว้นะคะ ทำแบบนี้อีกหนึ่งครั้ง เรารวบมาเลยนะคะเพื่อนๆล็อกไหมค่ะ ตามด้วยโซ่สามค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ล้วงลงไปในเกสรนี่นะคะ ปลดหนึ่งค้างไว้ ปลดหนึ่งค้างไว้ แล้วรวบเลยนะคะ ทำ วี ค่ะ ทำขั้นด้วยโซ่สามค่ะ งานจะไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เป็นโซ่ พี่จะทำให้ดูสองจุดนะคะ จุด จุดตรงด้านหน้านะคะ แล้วก็ จุดตรงด้านข้างนะคะ แล้วก็เราก็จะมาจบแถวกันนะคะ เพื่อนๆทำวนรอบไปเลยนะคะ เรามาถึงจุดแบ่งนะคะเพื่อนๆ ทำโซ่สี่ค่ะ แล้วเราก็ทำกลีบดอกเลยนะคะ พันหัวเข็มค่ะ ปลดหนึ่งครั้ง ปลดอีกหนึ่งครั้ง แบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดขยายของเรานะคะ พันหัวเข็มล้วงลงไปดึงขึ้นมา ปลดหนึ่ง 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 ค้างไว้นะคะ พันหัวเข็มล้วงลงไปดึงขึ้นมาค่ะ ปลดหนึ่ง ปลดหนึ่ง แล้วเรารวบมาเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ โซ่สี่ค่ะ พันหัวเข็มล้วงลงไปดึงขึ้นมาปลดหนึ่ง ปลดหนึ่งแล้วรวบหมดเลยค่ะ พันหัวเข็มแล้วเรามาทำเอฟลงตรงนี้นะคะ สามหลักนะคะ ขั้นด้วยโซ่สองค่ะ ทำเอฟอีกสามหลักค่ะ ต่อไปจะเป็นจุดที่บ่านะคะเพื่อนๆ ตรงบ่าไหล่เรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะถึงจุดแยกแบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ โซ่สี่ค่ะ ผ่านหัวเข็มค่ะ ปลดหนึ่งแล้วค้างไว้ แบบนี้นะคะ ผ่านหัวเข็มลงตรงนี้เลยค่ะ ตรงโซ่สีนี้นะคะ ปลดแล้วค้างไว้นะคะ ทำอีกค่ะ ข้ามมาฝั่งนี้นะคะ ผ่านหัวเข็มปลดหนึ่งค้างไว้ ปลดหนึ่งค้างไว้ ปลดหนึ่งค้างไว้ ปลดหมดเลย ทีนี้เรารวบเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ล็อกไหม ตามที่โซ่สามค่ะ รวบเลยนะคะ ค่ะ แล้วเรามาทำ วี ลงตรงนี้นะคะ ตรงกึ่งกลางนี่นะคะ ได้แล้วค่ะ งานก็จะวนไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆ รวบเลยค่ะ ล็อกไหม โซ่สี่ รวบเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำวีลงไปเลย งานก็จะวนไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆ จนจบรอบนะคะ อาจจะวนไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้พี่จะสมมุติให้ดูว่า เราจบรอบนะคะ เราชนรอบ เรากำลังจะมาถึง ดอกสุดท้ายตรงที่เราเริ่มต้นนะคะ ลายนี้ไม่ยากนะคะ ลายนี้ไม่งงเลยค่ะ ทำโซ่สี่นะคะ ล้วงลงไปปลดหนึ่งครั้ง ปลดอีกหนึ่งครั้งค้างไว้นะคะ นั่นจะเป็น ดอกสุดท้ายที่ว่าเราจะจบรอบนี้นะคะ เอารวบหมดเลยค่ะ ล็อกใหม่ค่ะ เราจะมาจบแถวตรงนี้นะคะ รวบเลยแล้วเราก็พันหัวเข็ม ทำเอฟลงไปใน ช่องที่เราทำค้างไว้ครึ่งหนึ่งนะคะ เราจะทำให้เต็มนะคะ แบบนี้เลย เราก็พันหัวเข็ม ล้วงลงไปในโซ่ที่สามนี่นะคะ เป็นการจบแถวนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้พี่ ย่นระยะเวลานะคะ เราจะทำวนไปเรื่อยๆนะคะ สลับกันนะคะ สลับกันไปคือคลิปนี้เป็นคลิปตัดต่อค่ะ ถ้าน้องๆดูไม่ทันแล้วกดหยุดแล้วก็ย้อนไปนะคะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่า จะถึงเวลาที่เราจะ วัดอกเราว่าเราจะต้องการกี่เซนนะคะ เพื่อนๆน้องๆ เราจะทำให้มันได้ขนาดนี้ค่ะ จนกว่าเราจะพอใจว่า เราจะใช้หน้าอกกว้างเท่าไหร่ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูวิธีการแบ่งนะคะ แบ่งชิ้นหน้าชิ้นหลังและก็แขนนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทางช่องของเราได้สร้างคลิปใหม่ๆออกมานำเสนอด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ารัศมีแฮนด์เมดสวัสดีค่ะ